พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับ ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับ วันนี้นะครับผมก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับผมตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่สามร้อยสี่นะครับ กฎหมายกำหนดไว้ดังนี้นะครับผมว่าสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมถึงทรัพย์ทุกชนิดของแผ่นดิน ซึ่งมีไว้ สาธารณประโยชน์นะครับ หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะร่วมกันเช่นนะครับ ที่ดินรกร้างว่างเปล่าและที่ดินซึ่ง มีผู้เวนคืนหรือทอดทิ้งนะครับ หรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่น หรือตามกฎหมายที่ดินนะครับ วงเล็บสองนะครับ ทรัพย์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันเป็นต้นที่ว่าชายตลิ่งทางน้ำ ทางหลวง ทะเลสาบนะครับผม วงเล็บสามนะครับ ทรัพย์สินที่ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะเป็นต้นเช่น ป้อมและโรงทหาร สำนัก ราชการบ้านเมือง เรือรบอาวุธ ยุทธภัณฑ์นะครับผม เราจะเห็นนะครับผมว่าสาระของสมบัติของแผ่นดินนะครับอาทิเช่นนะครับ ที่ผมกล่าวไปใน กฎหมายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมแผ่นอ่า รวมถึงนะครับที่ดินที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ เช่นนะครับ ที่ดินที่ไม่มีกรรมสิทธิ์นะครับ ผมที่ประชาชนไม่มีกรรมสิทธิ์ แต่ประชาชน มีสิทธิที่ครอบครองคือครอบครองแทนแทน รัฐบาลหรือว่ารัฐนะครับ ผมเพราะว่าครอบครองเพียงใดก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์นะครับ แล้วก็ เช่นนะครับ ชายตลิ่งทางแม่น้ำต่างๆนะครับ ผมถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินทางน้ำนะครับ ผมทางน้ำไหลทุกอย่างนะครับ ผมที่พลเมืองหรือว่าประชาชนอย่างเรานะครับใช้ร่วมกัน ทะเลหลวงหมายถึงทะเลที่มีการขนส่งสินค้านะครับ ผมแล้วทะเลที่มีการ ใช้ประโยชน์นะครับที่รัฐเป็นเจ้าของนะครับ ผมทะเลสาบรวมถึงทะเลที่มีน้ำจืดด้วยนะครับ ผม โรงทหาร สำนักงานราชการแผ่นดินทุกอย่างครับ กระทรวงทบวงกรมถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ มาดูนะครับตามมาตราที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า นะครับ ทรัพย์สินซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนั้นจะโอนให้แก่กันมิได้ เว้นแต่อำนาจบทบัญญัติเฉพาะหรือพระราชกฤษฎีกานะครับ ผม เราจะเห็นนะครับว่าทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เป็นสาธารณสมบัติแผ่นดินอันที่เช่นที่ดินนะครับ ผม อาที่ที่ดินเช่นสปก.ก็ดีนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ให้ประชาชนยึดถือโดยการครอบครองโดยรัฐเป็นเจ้าของอยู่ครับผม สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถโอนให้แก่กันได้ครับผม เช่นที่ดินสปก.นะครับผม หรือว่าที่ดินของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับผม ที่ดินเหล่านี้ไม่สามารถโอนให้แก่กันได้นะครับจำต้องตกทอดแก่มรดกของทายาทอย่างเดียวนะครับผม จุดประสงค์ของคณะกรรมการปฏิรูป ที่ดินเพื่อการเกษตรเพื่อหวังให้ประชาชนนะครับผมได้ใช้ที่ดินเพื่อการการทำเกษตรกรรมนะครับผม ในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศหรือผลประโยชน์ของส่วนรวมนะครับผม จากความรู้ที่ให้ไปเกี่ยวกับสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับผมก็จะพามาดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับว่า ฎีกาที่ หนึ่งเก้าห้าทับสองห้าห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่าที่งอกริมตลิ่งนะครับหมายถึงที่ดินที่งอกไปตามชายตลิ่งไม่ใช่งอกจากที่ดินอื่นเข้ามาหาตลิ่งนะครับ การที่หนองน้ำสาธารณสมบัติของแผ่นดินกลายเป็นสภาพที่ตื้นเขินทั้งแปลงเช่นนี้แม้ต่อมาพลเมืองจะไม่ได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับโดยโจทก์เข้าทำนาแต่เพียงผู้เดียว ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาถอนสภาพนะครับยังคงมีสภาพเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันนะครับแม้ว่าโจทก์จะได้ครอบครองมาสิบปีนะครับก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์นะครับผม ก็ ท่านนะครับผมตามมาตราที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า ครับท่านให้ไม่ให้ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ของแผ่นดินครับในเรื่องสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับผมจึงหมายความว่านะครับผม ครอบครองเพียงใดก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์นะครับความรู้ที่ให้ไปเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับก็เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายความนะครับให้ความช่วยเหลือท่านฟรีครับหากท่าน ไม่รับความเป็นธรรมและยากจนจริงนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ